นมัสการเจ้าค่ะ
ครับผมเอาทำบุญครับ
เออเอาสาธุนะ
ครูบา ครับผม นะครับท่านผู้ชมเอางวดที่ผ่านมา ครับแม่นบ่แม่นกระเบิงได้พี่น้อง ศูนย์เก้าตรงๆเห็นบ่ครับท่านผู้ชม ครับครูบาวัดป่า มางวดที่แล้วร้องลั่นวัด ครูบา
แม่งหั่น
แม่งงวงแม่งยังก็ครูบา
หรือมันบ่ทันได้ฮ้อง
เออมื้อนี้ก็มื้อนี้โอ้พี่น้องห้องดัง
อืม
สมพ่อว่ามั่งวดที่ห้องดังเลขมันเข่า
อืม แม่นเข้า
เลขพระเลขคู่บาเข่าพี่น้องจังมาเบาถามว่าปุ้ยร้องลั่นวัดพี่น้อง
มามื้อนี้คือเงียบมันทันได้ฝันเด้
ศูนย์
ค่ะ
<laughs> นี่ครับเลขเมื่อกี้โตไหมครับผมคู่บาครับผมศูนย์เก้าตรงๆวิ่งเก้านะครับศูนย์เก้าตรงๆคู่บาวัดป่า เอาพี่น้องเนาะพูดนะ ลองแล้วคู่บา
อืม
กำลังฮ้อง <chuckles>
งวดนี้ละ หรือหรือคู่บาท่านในฝันหมดจังไหน
บ่เฮาเอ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 าเลขอันฝันตัวนั้นน่ะมันบ่ออก
อ่ะ อืม
คือเขามาให้ต่องวดต่องวดหยังคือจังว่าเอามาให้เว้นแท้
ครับ
ค่ะ
ที่ข่อยไล่ไปหาเจ้าน่ะ
ครับ
มันคือมาเป็นจังนี้นั่นน่ะ
อืม
แต่มันบ่ออกมันก็มันมันอันนั้นนี่มันเข้าแล้ว
มันมาเข่าของครูบาแล้ว
แต่บัดนี้มันผัดเลขออกปั๊บผมมา
เอา ดังแล้วค่ะครูบา
ดังแล้วดังนาน
มันสิ ก็คือที่ไล่ไปหั่นน่ะเฮาก็ไป เฮาเอาไปอันนั้นให้เพิ่นเสี่ยงเบิ่งซะก่อน
ครับ
แล้วจังมาเอาเลขฝันอีกเทื่อนึง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันยังบ่ฝันเด้มื้อนี้ก็วันโกนมื้ออื่นก็วันพระ
อืม มือนมันผ่าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า มันฝันวันพระเนี่ยมันแม่น
แม่นแม่นอยู่ครูบา
เพราะว่า มันมันมันฝันวันพระเนี่ยมันแม่นเพราะว่าเฮาข้อยก็โลกแม่นอยู่
ครับ
วันพระเนี่ยมันมันแม่นกับวันโกนน่ะ นี่ฝันเห็นห่วงเข่าวันที่สิบแปดวันที่สิบเก้าก็ข้อยก็แปล
อืม ครับ
แปลผู้เดียวข้อย
อืม
ค่ะ
เออ
สองศูนย์เก้าเนาะ
เพราะว่า แนวฝันเฮากำหนดบ่ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้อัน เลขอันที่อันฝันแล้วมันบ่ออกนะย่านมันออกคือจังเก้าศูนย์สาม
ครับ
ค่ะ
ไปเฉยๆเรื่อยๆเห็นว่าออกออกออกไปห้องน้ำก้น เลขอะหนึ่งเก้าสี่
งวดเดียวบ่
แม่น
เต็มมาแต่ใส่หนึ่งเก้าสี่คู่บา
หนึ่งเก้าสี่กะ ที่ข่อยไล่ไปได้มันบอกเลย
อืม
มันฝัน
อืม
มือเลขออกนั่นล่ะ มือเลขออกอะแต่ว่าครับ
ครับ
ฝันก่อนเลขออกแต่มันบอกอะเด้หนึ่งเก้าสี่มันก็มาออก
ครับ
อืม
จุ่มนี้เด้
อืม
ก็เลยเอาตัวนั้นมันไม่มีเลขให้เด้
ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยเอาเลขเก่าที่ฝันแต่มันบอก
มันอาจจะมางวดนี้
มันอาจจะมากกว่านี้
หนึ่งเก้าสี่ห้างเดียวไปเลย
หนึ่งเก้าสี่ห้างเดียว
แต่ว่าเลขฝันของอ่าคู่บาจังมาเนาะคู่บาเนาะ
จึงมาไหมอันนี้มันคือเอาเลขเก่าที่ฝัน
ค่ะ
ฮะ
งวดก่อน งวดก่อนน่ะที่บ่ได้ลงน่ะเพราะว่า
ครับ
วันที่หนึ่งมันฝันวันที่หนึ่งเลยเนาะ
ครับ
มันออก
อืม
ก็ก็ไล่ไปให้เจ้าเด้เก้า
ครับ
อันหนึ่งเก้าสี่
ครับผม
มันย่านมันมาบอกวันนี้
ย้าน ค่ะ ย้านมันออกทีหลัง
แม่น
ค่ะ
เพราะว่า มันเคยเป็นหลายงวด
ครับ
คืออันเก้าศูนย์เจ็ดนะคือกัน
อืม
นั่นแหละ
อืมค่ะ
ไอ้ซุ่มเจ๊แดงไม่เห็นมันพอออกน้ำก้น
อืม
มันจะมันจะเป็นจังซี่
เพราะ
ค่ะ
ย่านมันเปลี่ยน
ว่ามื้อนี้มื้อนี้ก็หัวแต่วันที่สองมิถุนาพี่น้อง
อืม ถ้าให้ถ้าฝันเฮาค่อยค่อยเอา
สองมิถุนาหกหก
ค่อยเอานั่นมา
ก็เหลืออีกตั้งสิบกว่ามื้อ
อันนี้ก็ห้า ชุบเจ้าแบบไปเสี่ยงห้า
อ่า
ค่ะ
คน
เอฟ ซี ไปเสี่ยงฝันบางวันเสี่ยง
เสี่ยง เฮา เสี่ยงเบิ่งหามันเป็นอันใดอันใดเฮาก็ พอ
หนึ่งเก้าสี่
แม่น
สองโตมักตัวใดล่ะ
บ่มักตัวใดแล้วมันบ่คิดมักนี่แหละเนาะ
ครูบา ผมขึ้นมักอยู่ดิผมมักเก่าหนึ่งผมมักติดเก่าอยู่ติดเก่ากับหนึ่งเพราะผมมักหนึ่งไหมครูบาผมจะจับใส่เก่าเลยแหละ
เนาะ ก็ซ้ำเอาเงินก็ได้
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์แต่ว่าเขาก็กระตัดครูบาให้หนึ่งเก้าสี่นะครับเนาะ
หนึ่งเก้าสี่
ครับ อืม
มันก็อยู่ในนี่ก็ได้
อยู่ในอยู่ในชุดหนึ่งเก้าสี่ที่ครับครูบา
แต่เฮา ผมบ่อยากให้แตกหลายข่อยนะ
อืม
ค่ะ
แต่ศูนย์สองนี่ยังคุ้มเว้นยังเชื่อ
ครับผม
มันบ่คัก
อืม
บ่อยากให้มันหลาย
ไม่อยากให้หลาย
ค่ะ
ดูงวดที่งวดที่ผ่านมากับบ่หลายเนาะครูบาเนาะงวดที่ผ่านมา
ทีนี้ข่อยยังว่าหลายอยู่
นี่เท่านี้เท่านี้ครับเลขครูบาบ่หลายพี่น้องมาครูบาวัดป่าก็เน้นคักนะครับศูนย์เก่าเนี่ย
โอ้ยห่วงเขา ห่วงเขา
บอกผู้เฒ่ามาวัดผมมาครับครูบา
ถามมาวัด
เอาพี่น้องครับครูบาวัดป่านะครับผม
นี่ข่อยเขียนให้เขาเขามามาวัด
ค่ะ โอ้ นี่บ่ค่ะ
นี่นี่ เขียนผู้ใดมาข่อยขี้คร้านเว้า
ใช่ครับครูบา
อืม
เดี๋ยว
ครับผม
เขียนให้
อืม
ผู้ใดมาหานะ
เขียนให้เลย
อ่า
ค่ะ
แบบ
ตัวใดมาหาเขียนให้ตัวนี้เลย
แม่น
สองศูนย์เก้า นะครับผม
นี่
ครับท่านผู้ชม
บางคนบางคนก็เขียนเน้นบางคนฟ้าวเขาก็พอเลยเขียนเว้นมันเหลือๆอยู่สองแผ่นเขียนเป็นห้าหกอัน
โอ้ค่ะ
อ่า เอางวดนี้
ให้คู่คนเนาะค่ะ
นะครับเนาะ งวดวันที่สิบหก เดือนหกหกหกโอ้คือมีแตเลขหกแต่ครับ หนึ่งเก้าสี่
ชิมมันซื้อ
อ่า เก้าสี่นะครับสองตัวตัดไว้นำ หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ พี่น้องต่องวด ต่อคู่บาว่านี่แหละแล้วแต่ให้หางเดียว นะพี่น้องเนาะ
ไปเสี่ยงเบิ่งมันมันหลายหลายมืออยู่
อืม นี่ของงวดที่ผ่านมา
ถ้าเอาฝันครูบายังว่า
อืม
เลขเป็นตัวมันบ่แม่นเฮาแปลหยังวะ
ครับ
ค่ะ
แปลเอาแบบนี้พบเพิ่นให้
ครับผม โอ้
ผู้เฒ่าบ่สิบ่มาอีกผู้เฒ่ามาอีกก็ฟันเก่าแล้วติ
อ่า หันฟันให้เปลือกกับฟันเก่า
บ่ฝันก็มีจีรีอยู่
<laughs> ติดเก่าอยู่คูบาผมมักอยู่ครับผมมักเก่าหนึ่งได้คูบาเนี่ย
บ่
ผมมักหนึ่งไหมครับ
บ่
ก็ก็คือผมก็รอคือว่าคือกันคูบา
บ่
ถามว่าฟันประกบมันจะจังไดติดเก่านี่มักอยู่ครับเก่าหนึ่งนี่ ครับท่านผู้ชมถ้าพูดถึงบ่าวเฒ่ามักเลยพี่น้องเนอะ มักหนึ่งงวดนี่
อืม อันนี้เฮาครูบาบ่กล้าเว้าแล้วเพราะมันบ่ฝัน
อ่าท่านได้ฝัน
ค่ะ
เอาอันนี้น่ะมาเอา
แต่ว่านี่เอาของงวดที่แล้วที่ครู่บา
เนอะงวดที่แล้วมันบ่ออกเพราะมันฝันวันที่หนึ่งเลย
ไอ้ที่ ที่ครู่บาส่งให้ผมนะ
อ๋อ
เออ
ครับผม
เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
มันมันมันบ่ออกบัดนี้
อืม
ย้านมันออก เพราะว่าดีก็มันบ่มีหยังมาบ่มีหยังไปเนาะ เนาะมา
<laughs> ได้ เอฟ ซี มันเป็นเสียงมังก่อน
เออเสี่ยงเบิ่ง
เออได้มาละครู่บามันก็ให้เลยเพิ่นว่าเอาเอาเลขตัวของงวดวันที่เสาร์วันที่หนึ่งที่ครู่บาขึ้นเพิ่นฝันได้เอาตัวนี้ไปลองเบิ่งก่อน
ของกินเล่น อาหารว่าง <laughs> แล้วของอาหารจานเด็ด รอ
รออ่านบ่ครู่บา
แม่น
เนาะ
รอนิมิตฝันดีๆ
รอจักหน่อยเนาะค่ะ
แต่ครู่บาก็ให้บ่หลายตัวดอกท่านผู้ชม
แม่นบ่ให้หลายดอก
นะครับผมอืม
ตีมือเว้นพู้นแหล้ว
อืม
เขียนหลายโต
เอาแบบนี้ได้ครู่บานี่ครับผม
อืม
นี่พี่น้องงวดที่แล้วเนี่ย อุ้ยวิ่งเก้าเลยนะครับเนาะวิ่งเก้า ครับเน้นศูนย์เก้า ตรงตรงๆครับเน้นศูนย์เก้าตรงตรงๆงวดนี้ครู่บาก็เอาไป แต่ว่ามางวดที่แล้วโอ้ของแม่นเหล็กมันจะเข้า ร้องลั่นวัดเบนบอกครู่บาผมว่ามันก็ห้องเสียงดังห้องคือว่าโอ้
อัน อันนั้นมาเฮ็ดก็ กำลังคุยกันเรื่องอันนี้แหละงางาโพกับทักตกลงปูมโลด เรียกมันเข้า
เลขมันเข้า
ค่ะ
เออภูมิดีอยู่แต่หัน
เนาะครู่บา อุ้มดี
ผู้เฒ่าหั่นล่ะ
แต่ผมเขามาเมื่อกี้ผมว่าเอ้า มื้อนี้คือสีแปลกเถอะเนาะมามามื้อนี้จังไดเนาะ หรือมันหัวแต่ต้นเดือนบอกเพิ่นคือบ่ห้องเพิ่นคือเงียบมิดซีรีแดดดอก
โอ้ยมันก็ กระต้น คนท่านได้ฮ้อง
เออ
คันก็ฮ้อง มาแล้ว
อืม
คันฝันน่ะมันฮ้องง้อแงๆก็สิสิเข้าแล้วมั้งสัญญาณดีแล้ว
เสียงร้องระงมเลยแม่นบ่ค่ะครูบา
<laughs> เออ มาแบบอันสมมุติว่าเจ้าซุเจ้ามางวดหน้าสังเกตเบิ่ง
ครับ
อืม
มันสิร้องบ่ค่ะ
หรือมันจะมันจะห้องช่วงไป
โดยโดยเราบ่ได้นัดหมายอะนะ
จะช่วงบ่ายๆบ่ครับ
ค่ะ
อืม
ครู่บา
จักแหล้วมันก็สิฮ้องปกติมันบ่ค่อยฮ้องในเรื่องอันมันสิฮ้องหกโมงเช้า
อืม
ช่วงออกช่วงบิณฑบาตแล้วก็หกหกโมงแลงมันสิฮ้องมันบ่เคยฮ้องกลางๆจังซี่เดะ
ครับผม ครับ
อืม
นี่เป็นเฮาตอนบ่ายฮ้องขับถีบ แสดงว่ามันดีแล้ว
มันดีแล้วก็เริ่มห้องให้ท่านท่านผู้ชมนะครับเนาะ มันก็ห้องอีหลีครับงวดที่ผ่านมาโอ้ขับมาโอ้เลขพระเลข
ว่าพื้นน่ะว่าพื้นก็ไก่แจ้น่ะก็คือน้อยๆเฮาก็ตีเขามันออก
เลข อืม ไก่กับเก้าเนาะครับครูบา
ไข่สองหน่วยน่ะ
ไก่สองหน่วย เกิดเป็นศูนย์เนาะไข่ศูนย์
บ่อันอันนี้มันมันคัก มันห่วงเข่าไปตีความฝันนี่
อืม
ตีตีในฝันเลยเนาะ
อืม ครับ
ตีเอาเลขอยู่ในนี่ล่ะอยู่ในวงกลมนั่นล่ะ
อืม ครับ
ปกติอยู่ในฝันก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับผม
ค่ะ
มันก็มันก็ซ้ำนั่น มันก็เข้าอยู่นะ
ครับท่านผู้ชม
นี่ว่ามาอีกในเด้อปู่เถอะบ่มาเก็บเห็ดอีกบ่
อืม อ่า
เก็บเก็บไข่ไข่อีกบ่
<laughs> เป็นมาเก็บเห็ดเก็บไข่ให้ติปู
แปลกครับบ่ มีเกียรติบ่ฝันเห็นงูมันมีงูคือฝันคือ
โอ้
งูทองอ่างไงอยู่นี่
อืม
แล้วก็ผู้เฒ่า
ผมน่ะ มวนเมื่อกี้ปูฝันเห็นงูผมเด้
อืม
เด็กหน่อยสองคนจังว่าเลขในชุดที่ผมให้ไว้หกตัวนี่ครับมีทั้งเจ็ดสองทั้งเก้าทั้งศูนย์เออผมมันจับแต่เก้าสองกับศูนย์กับเก้าศูนย์
แม่น เขาจับจับบ่ถูก
แต่ก็เน้นให้เพิ่นอยู่เพราะว่าเน้นเก้าศูนย์นี่แหละ ก็ตรงเนาะพี่น้องครับนี่ครับล่อเบิ่งว่างวดนี่จะจังใดฝันตรงกับปูบ่ แต่
เออเราก็ต่างคนต่างฝันต่างคนต่างอยู่มันสิมาสิเป็น
เนาะ แต่ผมมันมักหนึงมักอยู่ครับนี่หนึ่งเก้านี่ติดเก้านี่แหละเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับนี่ครับงวดที่ผ่านมาศูนย์เก้าตรงๆงวดนี้คู่บาวา ครับถึงวันที่สองนะครับเนาะให้เลขชุดที่เพิ่นคู่บาส่งให้เบาเท่าวันที่หนึ่งคู่บาว่าเอาชุดนี้ นะครับเนาะไปเสี่ยงเบิง
แต่ก่อน ไปซิมเสี่ยงเบิ่ง
ไปเสี่ยงเบิงก่อนคู่บาวานะครับจังมารอ
เพราะมันมันต้นงวดแล้วเนาะ
อาจจะไกลมือหรือเมื่อใดเดี๋ยวจะพามาหาคู่บาอีกพี่น้องมาฟังนำกันว่าจะเสียงร้องลั่นวัดอีกบ่พี่น้องขันเสียงห้องแห้งๆน่ะแม่นเขาหลด
<laughs>
<laughs> ก็ครูบาเอากราบขอบบุญขอบคุณครูบาพี่น้อง
เนี่ย เออเอา
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนอายุมั่นขวัญยืนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เฮงๆให้ได้โชคนำครูบาครับผมสวัสดีครับ